รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวย รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาสัมผัสกับเรื่องราวของผลิตภัณฑ์มากมายที่น่าสนใจของกิฟฟารีนครับ และวันนี้ครับท่านจะได้มีโอกาสรับฟังเรื่องราวของโอกาสทางการตลาดที่ยิ่งใหญ่ รวมถึงเคล็ดลับในการที่จะทำให้เราเข้าไปนั่งอยู่ในใจของผู้บริโภค จากแขกรับเชิญคนพิเศษ ซึ่งถือได้ว่าเธอมีประสบการณ์ที่น่าสนใจจะมาถ่ายทอดให้พวกเราฟังครับ นั่นก็คือผู้บริหารระดับ Diamond Grand Paradise คุณธนพร รัตนสูตรครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมบอกแล้วครับว่าประสบการณ์ของพี่หมูเนี่ยมีเรื่องเล่าเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
แต่เรื่องหนึ่งที่ผมอดจะพูดคุยกับพี่หมูวันนี้ไม่ได้ก็คือสังคมไทยเนี่ยหลายๆปีมา
ค่ะ
ผมได้ยินคำหนึ่งกำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
เพราะอะไรพี่หมูทราบไหมเพราะว่าคนเนี่ยอายุยืนมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาใส่ใจในการที่จะดูแลตัวเอง ทีนี้เขาบอกนานวันเข้าคนสูงอายุเนี่ยจะมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ นักการตลาดอย่างเราเนี่ยเราวิเคราะห์สถานการณ์แบบนั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสยังไงได้บ้างฮะสำหรับคนทำธุรกิจฮะ
เป็นโอกาสอย่างมากนะคะเนื่องจากว่าก่อนจะมาเป็นสังคมผู้สูงอายุเนี่ย
ครับ
คนเหล่านี้ส่วนหนึ่งนะในโลกปัจจุบันเนี่ยก็ได้ผ่านการถูกให้ข้อมูลเรื่องของตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ ครับ
กับสองคือความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความเป็นอยู่หรือสังคมโดยส่วนรวม
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงของโลกนะคะ
ครับ
ก็จะทำให้คนเหล่านี้ได้สรรแสวงหา ถ้าเราสังเกตจากสื่อ เราจะค้นพบว่าปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มของผู้สูงอายุหรือผู้ที่สูงวัยเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
ก็เข้าถึงสื่อได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราเอาเรื่องของสุขภาพหรืออาหารสุขภาพเนี่ยนะคะไปนำเสนอในกลุ่มนี้ก็จะได้ประโยชน์
ครับ ครับ ครับ
นะคะโดยตรงทั้งส่วนของภาคธุรกิจของเรา แล้วก็เป็นการส่งเสริมสุขภาพซึ่งตรงประเด็น
ครับ ครับ
กับกลุ่มนี้ด้วย
ในกลุ่มของผู้สูงอายุเนี่ย
ค่ะ
เราเองได้มีโอกาสนำเสนอเนี่ยเราวิเคราะห์สิครับว่าผู้สูงอายุเนี่ยเขาต้องการอะไรบ้างและผลิตภัณฑ์ในการที่จะตอบสนองความต้องการของเขาเนี่ย มักจะเป็นผลิตภัณฑ์กลุ่มไหนประเภทไหนฮะ
ถ้าพูดกันจริงๆแล้วเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยกลับเป็นวัยที่ต้องการอาหารสุขภาพเยอะนะ
อืม
จริงๆเนี่ยเยอะเลยเพราะว่าด้วยความเสื่อมถอย
ครับ
ของวัย
ครับ
ของเขาเรียกว่าระบบสรีระของร่างกายที่มีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการทำงานต่างๆของร่างกายก็มีการเปลี่ยนแปลงถดถอยลงทุกวัน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้สูงอายุจึงเป็นกลุ่มของเป้าหมายเลยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเล็งเห็นว่าในเป้าหมายเนี่ยแต่ว่า
อาครับ เขาต้องการอะไรบ้าง
เขาต้องการอะไรหลักๆเลย
อา
เขาต้องการความแข็งแรงคืนกลับมาแต่โดยเฉพาะอย่างยิ่งความแข็งแรงเรื่องของโครงสร้างส่วนใหญ่ของร่างกาย
ความแข็งแรงคืนกลับมา ครับหรือระบบการทำงานในร่างกายเขาอาจจะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
นะเหมือนเราเองเราแน่นอนที่สุดว่าการเผาผลาญเราก็อาจจะไม่ดีเหมือนเดิม
ค่ะ การย่อยอาหารช้าลงทุกอย่าง
การย่อยอาหารช้าลงหลายๆอย่างแต่วันนี้สิ่งที่เราเองเราวิเคราะห์เขาอยากกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมพี่หมูพูดชัดเจนมากคำนี้กว้างมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
อยากจะกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมอ่ะไม่อยากอ่อนแรงนะแต่ผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาพูดคุยกันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นแคลดีแม็ก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนั่นก็คือแคลเซียมนะครับแล้วก็ตัวเบต้าพลูคาวเบต้าพลูคาวนี่มันประกอบไปด้วย
ค่ะ ค่ะ คือให้เราทำความเข้าใจกับเขาว่าพลูคาวก่อน
อ่า
ค่ะพลูคาวเนี่ยโดยส่วนใหญ่เนี่ยในกลุ่มของสังคมของผู้สูงวัยหรือผู้สูงอายุบ้านเราเนี่ยนะคะ
ครับ
จะรู้จักกัน
ครับ
เนื่องจากว่าพอเขาได้ยินคำว่าสมุนไพรเนี่ยเขาจะรู้สึกดีนะ
อืม
แปลกมากว่าในกลุ่มของผู้สูงอายุหรือผู้ที่สูงวัยนะคะ
ครับ
พอพูดถึงสมุนไพรจะอุ่นใจ
ครับ
ผิดกับกลุ่มของกลุ่มวัยรุ่น
ครับ
ซึ่งเขาจะมองเรื่องสมุนไพรเป็นเรื่องไกลตัว
ครับ
นะคะอาจจะเป็นสารสำคัญที่มันอาจจะเป็นยุคใหม่ๆแต่ถ้ากลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญเรื่องของอะไรก็ได้ที่เป็นสมุนไพรเพราะว่าชีวิตเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็คุ้นเคยกับความว่าสมุนไพรเนี่ยพอสมควร
ครับ ครับ อืม
นะคะ
ส่วนเบต้าก็คือเบต้ากลูแคน
เบต้า ค่ะเป็นผลผลิตมาจากสารสกัดจากหนังสือของยีสต์
ครับ
นะคะเพราะสมัยก่อนนี่ก็ทำเป็นเครื่องสำอางอะไรต่างๆ
ครับ
แต่ตัวเขาก็มีงานวิจัยเยอะมากทั้งในส่วนของเราแล้วก็ในส่วนของสากล
ครับ
ว่าเขามีส่วนในการฟื้นฟูและก็ต้านพวกกลุ่มอนุมูลอิสระพวกนี้
ครับอีกตัวหนึ่งคืออินูลิน
ค่ะ ค่ะ
ชื่อมันแปลกนิดนึงคืออะไรครับพี่
ค่ะ เอาภาษาง่ายๆเลยนะคะอินนูลินคืออาหารของลำไส้ชั้นดีนะเพราะฉะนั้นลำไส้เนี่ยเขามีผลเกี่ยวข้องในเรื่องของระบบการย่อยอาหาร
อืม ครับ
นะคะแล้วก็ในระบบการย่อยอาหารเนี่ยเท่าที่เราศึกษามานะคะ แบคทีเรียในลำไส้
อืม
ซึ่งเป็นแบคทีเรียชั้นดี
ครับ
ถ้าเขามีน้อยมันก็จะมีผลต่อระบบการย่อยของอาหารและทำให้การขับถ่ายไม่เป็นไปตามที่เราคิด
อืม ครับ
แต่ถ้าเขามีมากแบคทีเรียชนิดดีมีมาก
ครับ
ก็จะทำให้เขาเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ครับ
นะคะการหมักหมมที่เกิดขึ้นมันก็น้อยลงระบบขับถ่ายก็จะดีขึ้น
ครับ
นะคะอาการข้างเคียงก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นอินนูลินเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยอาจจะเพิ่งมารู้จักเมื่อไม่นาน
อืม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในงานวิจัยเนี่ยมนุษย์เราเนี่ยได้ค้นพบอินูลินมานานแล้ว
ครับ
นะคะ
เอาล่ะเวลาเราจะไปคุยกับผู้มุ่งหวังในกลุ่มผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
3ตัวนี้น่าสนใจมากเลยแต่ตอนไปเล่าตอนไปพูด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
พูดยังไงครับพี่
อันดับแรกเลยนะคะให้เขารู้จักว่าขณะนี้สถานการณ์ตอนนี้สภาพการตอนนี้ของเขาเลยเป็นอย่างไร
ครับ
เอายกตัวอย่างว่าเรากำลังคุยกับ คุณลุงท่านหนึ่งอาจจะอายุ60
อายุ 60ครับ
นะคะ การพูดคุยกันโดยธรรมชาติโดยส่วนใหญ่ เฮฮาปราศัยกันไปตามประสาแล้วก็โยงไปสู่เรื่องของเป็นไงบ้างชีวิตปัจจุบัน
ครับ
โดยส่วนใหญ่เราก็จะเรียนรู้มาว่าเขาจะเริ่มมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย
ครับ
ทานผักได้น้อยลง
อืม
ถึงทานได้มากขึ้นก็ระบบย่อยไม่เหมือนเดิมเพราะอะไรคะระบบการเคี้ยวก็ไม่เหมือนเดิม
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะการย่อยไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยการคุยลักษณะเนี้ยชี้ให้เขาเห็นว่าทำยังไงเขาย่อยดีกว่าเดิม
ครับ
เราก็อาจจะโยงในสิ่งที่เขาใกล้ตัวที่เขาเคยทานกับความรู้เดิม
อืม ครับ
นะคะแล้วก็มาสู่ตรงนี้ว่ามันช่วยตรงไหนได้บ้าง
อืม
แล้วก็ให้เห็นถึงเขาเรียกว่า ขนาด ขยาย
ครับ
คุณสมบัติของตรงนี้ให้เขาเห็นภาพเป็นภาพซ้อนอีกทีหนึ่ง เช่นถ้าเกิดเขามีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นลำไส้เขาก็สะอาด
อา
แล้วเราค้นพบว่าในกลุ่มผู้สูงอายุนะคะที่เคยทานผักมาตลอดอยู่ๆเนี่ยระบบการย่อยไม่ดีขึ้นแต่ในขณะที่ยังทานผักเหมือนเดิมทำให้เขารู้สึกว่าลำไส้เริ่มปั่นป่วนมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการที่เขาทานอินูลินเนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆในการที่ส่งเสริมให้สุขภาพเขาดีขึ้นในระบบขับถ่าย
ครับ อา ครับ นั่นคืออินูลิน
อินูลิน
ทีนี้เบต้าพลูคาว
ค่ะ
เราจะเอาอะไรไปพูดครับ
เบต้าพลูคาวเนี่ยเขาแตกต่างจากอาหารที่เอามาวางวันนี้นิดหนึ่งเนื่องจากเขามีความเป็นสมุนไพร
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเบต้าพลูคาวเนี่ยเปรียบเสมือนเขาเรียกว่าเป็นตัวช่วยในการส่งเสริมให้เขาเนี่ยมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้น
ครับ
อย่างที่เราคุยกันมาเมื่อกี้ก็คือผู้สูงอายุเนี่ยระบบร่างกายมันถดถอยแล้วมันเสื่อมถอยแล้ว
อืม ครับ
ฉะนั้นภูมิคุ้มกันเขาจะแย่ลงประกอบกับบางท่านอาจจะมีโรคประจำตัว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เบต้าพลูคาวจะเป็นตัวส่งเสริมให้เขาดีขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบภูมิแพ้ภูมิคุ้มกัน
ครับ
นะคะหรือปัญหาเรื่องเม็ดเลือดขาวอะไรประมาณนี้ก็จะช่วย
อืมอันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องที่เราแหมน้ำเสียงของพี่หมูนี่เขาโชะโชะฉะฉานมากแคลเซียมเหรอครับอา
ใช่ค่ะ <laughs> แคลเซียมนี่สนุกค่ะ
ครับ
เวลาไปคุยกับใครก็ตามที่อยู่ในผู้มุ่งหวังหรือไม่จำเป็นต้องเป็นผู้สูงอายุก็ได้นะคะ
ครับ
เราจะพูดถึงโครงสร้างเจ้าเรือนก่อนเจ้าเรือนของเราเนี่ยมีโครงสร้างที่หลักก็คือโครงสร้างของกระดูก
ครับ อืม
ยกตัวอย่างให้เขาเห็นเลยเหมือนบ้านหลังหนึ่ง
โครงสร้างเจ้าเรือนนี่เป็นศัพท์ที่แบบอ๋อเขาเรียกอะไรนะเอาไว้ดูตัวเองนะใช่ไหมดวงเจ้าเรือนอา
เจ้าเรือน ทำไมถึงพูดถึงเจ้าเรือนเพราะเดี๋ยวนี้มันมีศาสตร์ทางเลือก
อา
นะคะศาสตร์ทางเลือกในเรื่องของสมุนไพร
ครับ
เขาจะพูดถึงเจ้าเรือนโครงสร้างเจ้าเรือนของเรานั้นผู้สูงกลุ่มนี้เขาจะรู้จักว่าเจ้าเรือนแปลว่าอะไร
อืม ครับ อาครับ
มันโครงสร้างกระดูกเนี่ยอย่างที่เราศึกษามานะคะว่ามันมีน้ำหนักตัวโดยรวมเท่าไหร่
อืม
เมื่อไปหักลบกับโครงสร้างของกระดูกและนี่คือปัจจัยที่คนไทยส่วนใหญ่มีปัญหาเรื่องของภาวะกระดูกบางกระดูกพรุน
ครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ทราบถึงเรื่องตรงนี้เพราะที่ผ่านมารู้สึกแข็งแรงมาตลอดแต่วันนี้ถ้าเราเอาเรื่องนี้ไปคุยให้เขาฟังให้เขาเข้าใจให้เขาเห็นเป็นภาพว่าร่างกายของเขาที่ต้องเจอกับอะไรบ้างในวันนี้
อืม ครับ
ถ้าเราทานตัวนี้เข้าไปแล้วจะส่งเสริมให้เกิดความแข็งแรงโดยรวมอย่างไร
อืม
โดยที่บางครั้งอาจจะไม่ต้องใช้ศัพท์วิชาการอะไรมากมายแต่เราแปลงภาษาเนี่ยให้เป็นภาษาที่สอดคล้องกับผู้ฟังให้มากที่สุด
ครับ ครับเอาละครับช่วงแรกเนี่ยเรารู้แล้วนะครับว่าเวลาเราจะไปคุยอะต้องมีเรื่องเล่าแล้วเรื่องที่พูดก็อย่าไปเครียดอย่าไปมีศัพท์วิชาการอะไรมากแต่ต้องเป็นภาษาที่เขาฟังแล้วเข้าใจง่ายเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาดูว่าในภาคสนามจริงๆแล้วเจอเหตุการณ์อะไรบ้างและพี่หมูมีอะไรสนุกๆจะมาคุยกับเราต่อช่วงหน้ามาพบกันครับ
ค่ะ ค่ะ